ในขณะที่อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ อู่จอดเรือที่จอดเรือคือเรือพวกนี้เขาจะต้องมีอู่ที่ไปจอดเวลาไปจะไปขึ้นไปลงก็ต้องไปที่นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ สำคัญนะครับเมื่อวานนี้สื่อก็ไปกันที่แลมโกดังขึ้นลงเรือของบริษัท NBC Boat Club นะครับ Boat Club ซึ่งอยู่ย่านบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีจะเป็นสถานที่เก็บเรือลำนี้เนี่ยนะครับโดย เจ้าของนี่ชื่อว่านายธนกฤษวงศ์สุวรรณนะครับอายุ39 ปีบอกว่าเรือสปีดโบ๊ทตัวนี้ ถ้ารอบเดินเบาเนี่ยเสียงเครื่องจะเงียบมากและแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย หากเคลื่อนที่แล้วเสียงจะดังปกติ ถ้านั่งใกล้บริเวณเครื่องยนต์ก็จะเสียงดังคุยกันไม่ได้ยินแต่ถ้าตะโกนได้ยินแน่แล้วในเรือลำนี้มีห้องน้ำเล็กๆอยู่ทางซ้ายมือของคนขับเรือเจ้าของเรือทราบดีอยู่แล้วว่าห้องน้ำมีปัญหาก่อนแล้วนะครับเพราะมีคนทิ้งของไปอุดตันก็ได้แจ้งซ่อมแล้วหากปวดท้องขับถ่ายหรือปวดเบาไม่ไหวจริงๆก็ต้องนั่งปลดทุกข์ที่ท้ายเรือเป็นปกติของคนเล่นเรืออันนี้เจ้าของโรงเก็บเรือเนี่ยครับว่าแบบนี้นะครับแล้วก็ยังเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าเหตุการณ์วันนั้นที่ประมาณตีหนึ่งอู่ยังไม่ได้ปิดผมและทีมงานก็ลงพื้นที่แม่น้ำตรงจุดนี้เกิดเหตุช่วยค้นหากันแล้วคนดูแลเรือโทรมาบอกว่า
อืม
ช่วงเวลาตี 3ว่าเก็บเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วปกติทางเราจะถามทางผู้ที่จะนำเรือลงไปขับเล่นหรือเจ้าของว่าจะกลับดึกหรือเปล่าถ้ากลับดึกกันเรือใหญ่ก็จะทิ้งลูกน้องไว้2คนเพื่อเก็บเรือขึ้น และพบว่ามีการวนเรือค้นหาคุณโมกันอยู่ผมก็วนหาอยู่กับชุดนักประดาน้ำ เจ้าของเรือก็เลยต้องเอาเรือมาเก็บเพราะอยู่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากเพราะมีทีมกู้ภัยค้นหาและมีทีมเจ็ตสกีกันอยู่แล้วในจุดนั้นนะครับอย่างเดียวที่เจ้าของจะทำได้ในเวลานั้นก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลมากกว่านะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณธนกิจวงศ์สุวรรณนะครับเจ้าของโกดังเก็บเรือนะครับให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนครับ
เสียงเครื่องยนต์มันเป็นยังไงบ้างครับ
เครื่องตัวนี้ฮะถ้าเป็นรอบเดินเบาจะเงียบมากแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย
อืมครับ
นะครับแต่พอเวลาเรามีการเคลื่อนที่หรือว่าการเร่งเครื่องยนต์ก็จะเสียงดังปกติ
อืม
นะฮะ
มันดังถึงขั้นคนในเรือคุยกันไม่ได้ยินถึงขนาดนั้นไหมครับ
ถ้านั่งอยู่บริเวณใกล้ๆเครื่องอะฮะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
คุยกันไม่ได้ยินแต่ถ้ามีการตะโกนได้ยินผมทราบก็คือประมาณสักตี
ครับ
3 พ่อบ้านโทรไปบอกว่าเขาเอาเรือมาเก็บแล้วนะเอาเรือมาจอดแล้ว
ครับ
อือฮึ
ปกติแล้วเนี่ยเรามีเวลาไหมหรือว่าแล้วแต่เจ้าของเรืออยากจะเข้าตอนไหนสามารถเปิดได้ตลอด
ครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่ใช่ ใช่
และอย่างคราบสีแดงที่อยู่บนเรือ
วาย
เป็นไวน์อันนี้คุณบอลยืนยัน
ใช่ ยืนยันว่าวายเพราะผมเห็นถือวายลงไปในเรือจริงๆ
อืมในคืนวันนั้นคุณบอลได้มีโอกาสเจอกับกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมอีกไหมครับเจอหลังจากเกิดเหตุ
ครับ เจอครับเพราะว่าตอนที่ไปถึงผมเข้าไปหาเรือก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นไปถามข้อมูลก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตกบริเวณไหนนะฮะ
อืมท่าทีสีหน้าแต่ละคนเป็นยังไง
ตกใจครับ
มีอาการมึนเมาไหมอันนี้ถามด้วยความตรงๆอืม
ผมเชื่อว่าเมา เชื่อว่าเมาแต่จะมากน้อยไม่ทราบแต่คิดว่าเมา
พูดเลยคุณแซนกับคุณกติกเมาไหมฮะคืนนั้น
สองคนไม่ได้คุยครับผมจะได้คุยกับคุณปอแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่อ้วนๆหน่อย
คุณโรเบิร์ตคุณจ๊อบ
ผมก็ไม่ทราบนะว่าชื่ออะไรนะฮะแล้วก็มีผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลนั่นแหละที่ให้ข้อมูลว่าตกบริเวณนี้คือมันแบบเขาอีกคนนึงบอกตรงนี้อีกคนนึงบอกตรงนี้นะฮะ
เรื่องเป็นไงแต่ยืนยันว่าเรือลำนี้คือเครื่องเดินเงียบแบบคุยกันมันก็ยังต้องได้ยินถ้าแบบตะโกนบอกกันว่าฉี่หรือมีคนตกเรือต้องได้ยินต้องจอด
ใช่ เงียบครับเงียบ ธรรมชาติของคนที่ไปทำกิจท้ายเรือต้องบอกคนขับให้ทราบ
อืม
ต้องบอกให้ทราบเขาจะได้เบาคันเร่งให้
อืม
ต้องเกียร์ว่างพอเกียร์ว่างใบพัดมันก็จะไม่หมุน
ครับ อืม
นะฮะ
เวลามีวัตถุมันเข้าไปติดตรงใบพัด
พอมัน ครับ
เรือรุ่นนี้มันใบพัดหยุดเลยไหม
ต้องแข็งจริงๆฮะต้องแบบขอนไม้ปึ้งอย่างเงี้ยมีการสะเทือน
ถ้าเกิด เป็นเนื้อมัน
ถ้าเป็นไม่รู้สึกครับไม่รู้สึก
ไม่หยุด
แล้วก็เครื่องไม่ได้มีการหยุดนะฮะว่าฟันอะไรแล้วเครื่องมันจะหยุดเองไม่มีนะฮะมันทำงานปกติหมุนไม่เลิกนะครับ
นอกจากจะเป็น
จนกว่าเราจะปลดให้มันเป็นเกียร์ว่างมันถึงจะหยุด
โอ้เสียงเครื่องเงียบกันนะพี่บอล
เยี่ยมมากครับ ดึงเลย
เสียงเบาเนี่ยพี่บอลเสียงเครื่องนุ่มมาก
นุ่มครับนุ่ม
คือต้องบอกว่าเครื่อง four stroke สมัยนี้เครื่องยิ่งเบาลงหนักเลยนะพี่บอลนะ
นวัตกรรม
เสียงเครื่องเบามาก
การทดสอบให้ดูว่าเครื่องเนี่ยเวลาติดแล้วเนี่ยนะถ้าเดินเบาเนี่ยเสียงจะเงียบเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจต้องไปดูจากกล่องดำไงคะว่าในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยมีการ
นะครับ ฮะ
เร่งเครื่องแรงแค่ไหนยังไงแต่ถ้าเป็นเครื่องเดินเบาเนี่ยมันเงียบจริงๆมันเงียบคือมีคนไปขุดเลยว่าภรรยาของคุณปอซึ่งเป็นเจ้าของเรือก่อนหน้านั้นเนี่ย
อ่า ฮะ
เขาได้โพสต์รูปแล้วก็ภาพของเขาที่อยู่บนเรือลำนี้เลยนะคะแล้วบอกว่าเรือลำนี้เบามากเสียงเบามากคนพูดอะไรเนี่ยได้ยินหมดเลย
อ๋อ อืม ครับ
อันนั้นเป็นภาพอันนี้คือเนี่ยคือก่อนหน้านั้น
อืม
แล้วก็เป็นโพสต์ของภรรยาของคุณปอด้วยนะคะเหมือนกับเป็นการ ให้ข้อมูลยืนยันว่าเรือลำนี้เนี่ยเสียงมันเบาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดคำถามไงคะว่า
อืม
ถ้าเสียงเบาแล้วมีคนตกน้ำหรือมีการตะโกนตกใจเนี่ยจะไม่มีใครได้ยินเชียวหรือแม้แต่เรื่องของการไปขอทำธุระเนี่ยนะคะโดยปกติของการนั่งสปีดโบ๊ทนะ
ฮะ
ถ้านั่งระยะไกลๆเนี่ยคนขับเรือ จะแจ้งบอกว่าถ้าหากว่าต้องการจะปัสสาวะเนี่ยนะคะในห้องน้ำ
อืม
เอาเฉพาะในห้องน้ำด้วยเนี่ยนะคะถ้าในห้องน้ำของเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยแจ้งคนขับเรือนะคนขับเรือจะได้เบาเครื่องนะคะแต่กรณีนี้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า สรุปแล้วเนี่ยมีการไปปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือเปล่าแล้วก็ได้มีการสื่อสารอะไรกันหรือไม่อย่างไรนะคะ
ฮะ คือฟังที่คุณบอลพูดเมื่อกี้เนี่ยนะเจ้าของอู่เนี่ยนะบอกว่าปกติถ้าจะปัสสาวะ จะต้องบอกคนขับเรือก่อนเพื่อให้เบาเครื่องนะครับทีนี้
ค่ะ ใช่
ก็ มันก็มาหลายประเด็นเลยนะว่าโอเคเวลาขึ้นเรือเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเรือส่วนตัวเนี่ยก็ควรจะต้องมีกติกาเพื่อความปลอดภัยบอกคนที่จะลงเรือซึ่งเป็นลูกเรืออะไรยังไงถ้าใครจะเข้าห้องน้ำต้องบอกนะอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ค่ะ ส่วนเรื่องของเสื้อชูชีพเมื่อวานในรายการคุณหนุ่มก็ถามเหมือนกันว่าพวกคุณไม่ใส่เสื้อชูชีพกันหรอ
อ่า อ่า
คุณปอก็บอกว่าเป็นความผิดพลาดของเขาเองเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้บอกให้ทุกคนใส่เสื้อชูชีพบนเรือมีเสื้อชูชีพนะคะมีเยอะด้วยแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอย่างที่คุณกติกก็บอกว่าคุณกติกหรือคุณแซนนั้นจำไม่ได้ที่บอกว่าคือไม่ได้คิดถึงตรงนั้นคิดถึงแต่ว่าลงเรือไปเพื่อจะไปถ่ายรูป
อ่า ใส่เสื้อชูชีพแล้วมันจะถ่ายออกมามันก็จะดูไม่สวยงาม
แล้ว ถ่ายกันทุกอิริยาบถอะนะคะ
จะถอดออกถอดใส่ถอดใส่แบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้ซึ่ง
อืม
ถ้าหากว่าทุกคนบนเรือใส่เสื้อชูชีพกันเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ
ฮะ
ส่วนเรื่องของการปัสสาวะเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าบนเรือเนี่ยไม่ได้มีแต่กลุ่มเพื่อน มีอีก2คนที่ไม่ใช่เพื่อนของคุณแตงโมไม่ได้สนิทสนมกันเนี่ยแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่อยู่ดีๆคุณแตงโมจะไปนั่งท้ายเรือแล้วปัสสาวะ
ฮะ
แบบนั้น
อ่า
ทั้งๆที่มันสามารถจะไปขอเข้าห้องน้ำ ตามบ้านเรือนหรือร้านอาหารได้เนี่ยนะคะอันนี้มันก็เป็นข้อสงสัยหลายอย่างอันนี้คือ
ครับ
ถ้าที่คุณหนุ่มเนี่ยให้คุณแซน ทำให้ดูว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแตงโมทำท่าไหนในการจับขาคุณแซนนะคะ
อืม อืม
คุณหนุ่มเนี่ยทำท่าเป็นคุณแซนแล้วก็บอกว่ากำลังนั่งเล่นมือถืออยู่นะคะ ในตอนที่ คุณแตงโมจับเข่าคุณแซนเนี่ยคุณแซนก็บอกว่า ก่อนที่จะนั่งขออภัยคุณแซนบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยมาพูดกับคุณแซนบอกว่าขอฉี่แป๊บหนึ่งนะ
อืม
แล้วเขาก็นั่งลงไปเลยแซนไม่ทันบอกให้หยุดเรือหรืออะไรตอนเขานั่งเขาก็จับขาแซนก็ไม่ได้สังเกตเพราะเขาทำธุระส่วนตัวเธอก็นั่งเล่นมือถือไปเรื่อยๆ
ฮะ
ก่อนนั่งเขาจับสองมือพอเขานั่งก็ไม่ได้สังเกตรู้สึกอีกทีตอนที่จะลุกเขาทิ้งน้ำหนักตัวมาที่แซนนิดนึงแซนก็ตกใจง่ายตอนนั้นนั่งแล้วสามารถมันตกได้เลยเพราะไม่มีอะไรจับเลยก็บอกว่าเดี๋ยวขอตั้งหลักนิดนึงอย่าเพิ่งดึงเขาก็พยักหน้าทีนี้เขาอาจจะเสียหลักเขาก็เซไปทางด้านซ้ายของเขาเขาก็เกาะตรงนั้นแล้วพลิกตกลงไปต่อหน้าเลยค่ะ
อืม
คุณหนุ่มก็เลยถามว่าตอนนั้นเนี่ยได้คว้าเอาไว้ไหมเธอก็บอกว่า คว้าไม่ถึงค่ะ แล้วก็ถามต่อว่าแล้วตอนนั้นเขาฉี่หรือเปล่าคุณแซนบอกว่าฉี่ค่ะเสร็จหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง10 วินาทีอย่างน้อยไม่งั้นเขาจะไปนั่งทำอะไรตรงนั้นไม่ทราบว่าฉี่เรียบร้อยไหมแต่ว่าเขาลุกขึ้นมาพยายามจะเกาะพยุงนิดนึงแต่แซนตกใจแซนก็ลุกขึ้นบอกว่าขอตั้งหลักนิดนึงนะคือเธอก็นั่งในท่าที่คุณหนุ่มนั่งนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนั้นตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยึดเกาะเอาไว้
อืม
ในช่วงที่คุณแตงโม จับขาเนี่ยตอนที่จะลุกขึ้นพยุงตัวขึ้นมาเธอก็เซไปเหมือนกันอะไรประมาณนั้นและสุดท้ายก็เกิดการพลัดตกลงไปแล้วเธอก็คว้าไปทันอันนี้เป็นข้อมูลที่เธอให้ในรายการนะคะ
ฮะ ฮะ ครับ